สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วรายงานโตคือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้ <laughs> เสียงยายลินแตกเด้อพี่น้องเด้อไปหาลำไก่ <laughs> ลำขอเขาทางศรีสะเกษพุ่นละ <laughs> ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายลินมีแนวดีๆ จากทางต่างแดนมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงการทำมาหากินใช้ชีวิตในต่างแดนในด้านทำงานเนาะค่ะเนาะว่าในการป่วยอยู่หม่องเฮ็ดงานนี่มีเหตุผลกลใดแน่ที่เฮาสินำมาแบ่งมาปันกันให้ได้รับรู้อีกด้านหนึ่งของฝั่งยุโรปเนาะค่ะเนาะซึ่งยายลินขออนุญาตหยิบยกคอมเมนต์ของไทยชามเดนมาร์กเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก ของช่อง น้องวันเนาะค่ะเนาะ เรามา <coughs> ขออภัยค่ะ เรามาลงแบ่งปันคอมเมนต์ไว้ถึงเรื่องการเฮ็ดงานลาป่วยได้กะอีหลีอยู่ ลามากเขาก็เรียกคุยว่าป่วยจริงหรือป่วยการเมือง บางคนเขาให้เอาโอกาสไปใส่ในทางที่ผิดๆ ตอนน้องวันทำงานถ้าบ่แย่สุดๆบ่ลาป่วยคือกัน สงสารเพื่อนร่วมงานที่เขาต้องมาทำงานแทนถ้าเจ้านายบ่ได้จ้างคนมาทำแทนในช่วงที่เฮาป่วย เพื่อนร่วมงานสิเหนื่อยมากในมื้อนั้นแล้วก็จะพ่วงไปถึงเพื่อนร่วมงานป่วยกันได้แต่เรื่องเจ็บป่วยบ่มีอิหยังกำหนดได้เป็นเรื่องธรรมชาติไผสิอยากป่วยเนาะค่ะเนาะบ่มีผู้ใดอยากป่วยดอกค่ะ ค่ะนี่คือการ <coughs> แบ่งปันของ มาดามต่างแดน ในผู้ที่ทำมาหากินในต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่มีอีหยังดีๆ เอามาลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำให้เพื่อนๆได้อ่านนำในเด้อค่ะเด้อว่าบริษัทว่าจ้างที่ทำงานของพวกเจ้ามีกฎเกณฑ์อีหยังแน่ค่ะยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเว้าเนาะค่ะเนาะซึ่งก็ประสบการณ์ตรงจากยายลินเองค่ะ เป็นหยังจังค่อยได้เอามาเว้าสู่กันฟัง ค่ะบ่แม่นว่ามาอยู่ต่างประเทศได้สิได้โกยเอาโกยเอาเด้น้องเด้พี่น้องขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยพอปันใดปันหนึ่งเฮาหยุดบ่อยก็บ่ดีบ่เป็นผลดีกับตัวเฮาเองนะคะ ซึ่ง เมื่อก่อนนั้นประเทศอังกฤษเอง บ่ค่อยได้มีการเข้มงวดเรื่องการ ลาป่วยปานใดค่ะพี่น้องเป็นหยังยายลินคือว่าจั่งซั้นบ่ติ ฝรั่งปวดหัวนิดๆหน่อยๆก็โทรลาป่วย โทรลาป่วย โทรลาป่วย ซึ่งเป็นกิจวัตร ประจำวันเป็นเรื่องเคยชินไปแล้ว เจ็บท้องนิดเจ็บท้องหน่อย เพิ่นก็สิบ่ไปเฮ็ดงาน หรือว่าเมาค้าง ก็โทรไปว่าบ่สบาย I'm not feeling well ส่ำนั้นเพิ่นก็ได้หยุดแล้ว ถ้าหม่องเฮ็ดงานหม่องใดที่บ่ค่อยเข้มแน่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ป่วยอีหลี หรือบางคนป่วยการเมือง อย่างเช่น วันศุกร์นี่ป่วยโลดพี่น้อง วันศุกร์นี่สิป่วย แล้วก็ไปป่วยลาป่วยต่อวันจันทร์ ซึ่งพี่น้องฟังแล้วพี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใด ระหว่างป่วยวันศุกร์ยิงยาวเสาร์อาทิตย์ ลาป่วยอีกวันจันทร์ วันธรรมดาก็มาเฮ็ดงานอีก วันศุกร์ป่วยอีก ลาป่วยอีก ซึ่งการลาป่วยของเฮานี่เขาก็สิจดไว้เด้พี่น้อง ค่ะ ถึงแม้นว่าเฮาสิลาป่วย เพิ่นสิจ่ายเงินค่าแรงเฮาก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาสิหาเหตุหาผลได้บัดนี้ เพราะว่าเขาสิมาเบิ่งรวบรายปีแต่ละปีว่า พนักงานผู้นี้ลาป่วยปีหนึ่งจักเทื่อ ป่วยอีหยังแหน่ สาเหตุหยังแหน่ค่ะ ถ้าเป็นสาเหตุเดิมๆ บ่ได้มีใบแพทย์ยืนยัน หรือว่าบ่มีการได้พบหมอใดๆ ทั้งสิ้น มันสิเป็นการผิดสังเกตแล้ว ถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นๆ ได้ปรับปรุง ปรับเปลี่ยนบุคคลหรือว่า manager ผู้จัดการเข้ามาในทีมงานนี้ ถ้าบุคคลผู้นั้นเพิ่นเคร่งนะคะ เพิ่นสิหาจุดบอดของพนักงานที่ว่าแต่ละคนเป็นจั่งใด เพิ่นก็สิเอิ้นเฮาเด้พี่น้อง จั่งยายลินนี่ กรณียายลิน ป่วยบ่อยพี่น้อง ก็ป่วยอีหลีค่ะ ตั้งแต่หลังหย่ามานี่ 2-3 ปีให้หลัง หลังหย่ายายลินสุขภาพบ่ดีพี่น้องค่ะ ป่วยบ่อย ก็เป็นลมอยู่หม่องเฮ็ดงานบ่อย เป็นนั่นเป็นนี่ ลางเทื่อเฮ็ดงานจนสลบคาหม่องเฮ็ดงานพุ้นล่ะพี่น้อง ซึ่งผู้จัดการตึก หรือว่าพนักงาน officer อื่นๆ ที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นั่น เพิ่นสิรู้จักยายลินดีเนาะค่ะเนาะ เพราะปานใดปานหนึ่งยายลินสิบ่ลาป่วยค่ะ จนว่ายายลินหน้าฝืดหน้าเพียด หรือนั่งเป็นลมอยู่กับหม่อง เพิ่นก็สิโทรหาเจ้านาย ว่าพนักงานเจ้าผู้นี้เพิ่นเฮ็ดงานบ่ไหวแล้วเด้อ เจ้าต้องส่งลาวกลับบ้านเด้ นู่นนี่นั่น เพิ่นก็ดูแลเฮาดีอยู่ดอกค่ะ เพิ่นก็ส่งเฮากลับบ้านทีเนี้ย บ่อยต่อบ่อย บ่อยต่อบ่อย เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยต่อบ่อย เฮาสิถูกเรียกเข้าฝ่ายบุคคลพี่น้องคะ เพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของเรา หนึ่ง เป็นผลดีกับเฮาพี่น้องคะ เป็นผลดีกับเฮาที่เพิ่นใส่ใจพนักงานนะคะ ถ้าหากว่าเฮาบ่เคยได้ไปหาหมอเลย หรือว่าบ่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง เพิ่นก็สิซอยประสานงานไปหาแพทย์ประจำตำบลท้องถิ่นที่เฮาอยู่ แต่ถ้าเฮามีใบ ป่วยกับหมออยู่แล้ว เพิ่นก็สิติดตามตรงนั้นว่าเฮามีความรุนแรงในการเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยส่ำใด ถ้าเพิ่นซอยในจุดนั้นได้เพิ่นก็สิซอย อีกข้อหนึ่งคือหาจุดบอดว่าพนักงานผู้นี้ป่วยแท้แน่นอนบ่ จั่งซี้น่ะพี่น้อง บาดนี้การลาป่วยของเฮานี่ ในประเทศอังกฤษนี่ เท่าที่ได้ยินมานะคะ ยายลินได้ยินมาก็คือ เฮาสามารถลาป่วยเองได้ 5 ถึง 1 อาทิตย์ 5 วันถึง 1 อาทิตย์ แต่ถ้าโดนกว่านั้น เฮาต้องพบแพทย์แล้วก็ขอใบแพทย์ไปให้ทาง <laughs> บริษัทเฮ็ดงาน ให้เจ้านายนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเฮาป่วยอีหลีค่ะ ถ้าว่าข้อมูลนี่ยายลินเว้าบ่ถูกก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากว่าพี่ๆมาดามท่านใดที่อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษ มีข้อมูลที่แน่นกว่านี้ก็บอกยายลินแหน่ ลงในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายายลินก็ได้ยินเพื่อนๆฝรั่งเว้ามาแบบนั้น แต่ส่วนตัวยายลินถ้าจะต้องหยุดโดนปานนั้นก็คือต้องมีใบแพทย์ค่ะพี่น้องคะ ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ บาดนี้ ในกรณีแกล้งป่วยหรือป่วยจริง เพิ่นก็สิฮู้จากการสอบถามเฮานี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เคยได้มีการไปหาหมอเลย เพิ่นก็สิมีใบเตือนเฮาเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นสิมีใบเตือนเฮาค่ะ มันเหมือนเฮาเมคสตอรี่ตั๋วเพิ่นพี่น้องจ๋า เพื่อเอาเปรียบพนักงานคนอื่น หรือเอาเปรียบบริษัทที่เราทำงานให้นะคะ ขออนุญาตพี่น้อง บางบริษัทค่อนข้างสิเข้มงวดเรื่องนี้ค่ะ เพิ่นจ้างคนอื่นมาเฮ็ดงานอาจจะเป็นเอเจนซี่นะคะ ค่ะ คนงานจากเอเจนซี่ ซึ่งมีชั่วโมงที่แพงกว่าที่เพิ่นจ่ายเฮา เพราะว่าพนักงานในบริษัทที่สิมาทำงานแทนเฮานี่บ่เพียงพอพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ต้องจ้างบริษัท คนงานจากเอเจนซี่มาเฮ็ดงานแทนเฮาจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิให้เบิ่งให้สมเหตุสมผล บาดนี้การหยุดงานโดนๆ โดยที่แพทย์สั่ง เพิ่นก็ต้องจ่ายเฮาอยู่แล้ว ยายลินหยุดเป็นเดือน เพิ่นก็จ่ายเงินเดือนหลายๆหมื่นนี่ เพิ่นก็จ่ายเต็มเป๊ะเต็มเป๊ะพี่น้อง แต่ว่าถามว่าบ่ได้มีไผอยากป่วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในกรณีเฮามีประวัติการป่วยบ่อยๆ ในบริษัทที่เฮาเฮ็ดงานนี่ ถ้าเกิดเฮาอยากโยกย้ายงานไปเฮ็ดบริษัทอื่นนี่ เขาก็สิเบิ่งสาเหตุโดยรวมทั้งหมดเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาเป็นบุคคลที่ป่วยบ่อยนี่ มันก็เป็นการยากที่เฮาสิได้งานเด้พี่น้อง อันนี้คือข้อสำคัญในการที่เวลาเฮ็ดงานอยู่ไส เฮาก็ต้อง ถือหม่องเฮ็ดงานให้เป็นหลักให้แน่น แล้วก็ปฏิบัติตัวให้ดี ซื่อสัตย์กับทั้งตัวเองแล้วก็นายจ้างนะคะ เพราะว่าการที่สิโยกย้ายงานไปหม่องหั้นหม่องนี้ง่ายๆ บ่แม่นเรื่องง่ายในต่างแดน แล้วก็เพิ่นก็สิสอบประวัติต่างๆของเฮา แม้กระทั่งนิสัย เฮาเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้บ่ เฮามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีปัญหากับเด็กที่โรงเรียนบ่ ถ้าในกรณีทำงานทำความสะอาดนะคะ เพิ่นสิสอบถามเฮาหมด ถ้าเฮาบ่มีองค์ประกอบที่ดี เฮาก็ได้งานยากนะคะพี่น้องคะ อยู่นี่ค่อนข้างจะ กฎหมายเขาค่อนข้างสิแฮงแหน่อยู่ บาดนี้การที่มีป่วยเรื้อรังนี่ ทางบริษัทเพิ่นก็ซ่อยเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ไล่เฮาออกง่ายๆนะคะ เว้นเสียแต่ว่าแพทย์ลงความเห็นว่าบุคคลผู้นี้บ่สามารถทำงานได้อีกต่อไปแล้ว บริษัทก็ยังต้องดูแลเฮาในสถานะเป็นพนักงานจนกว่าเพิ่นสิมีกำหนดของเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นต้องดูแลอุ้มชูเฮาไปได้โดนส่ำใดตามกฎหมายของเพิ่นนะคะ เพิ่นบ่ได้ว่าป่วยแล้วเฮ็ดงานบ่ได้ไล่ออกโลด เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นเด้ค่ะ อยู่ต่างแดนนี่ เพิ่นสิให้เฮาไปหาหมออยู่ตลอด หรือว่าหมอลงความเห็นว่าบ่ได้ทำงานบ่ได้แล้ว เนื่องจากอาการป่วยเรื้อรัง บ่สามารถที่สิประกอบอาชีพในจุดนี้ได้ บริษัทก็สิให้เฮาพักงานโดยที่จ่ายค่าแรงงานเฮาอยู่ แต่สิจ่ายเต็มที่ส่ำใด อันนี้ยายลินก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดนะคะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของยายลินเพิ่นถูกพักงานไปเทื่อละ 3 เดือน 5 เดือนพี่น้อง โดนๆ ลาวสิกลับคืนมาเฮ็ดงานเทื่อหนึ่ง เฮ็ดงานเทื่อละเดือน ลาวก็สิพักลาป่วยไปหลายๆ เดือน ซึ่งบริษัทก็ต้องพยุงคนเหล่านี้ไว้ เพราะว่าถ้าไล่ออกก็ผิดพี่น้องคะ จนกว่าแพทย์สิลงความเห็นให้เพิ่นว่าบ่สามารถทำงานได้ทีนี้ พี่น้องก็สิสงสัยว่าผู้คนเหล่านี้ได้กินไสซั้น คันบ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นก็เคลมรัฐบาลกินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ในฐานะผู้ป่วยที่บ่สามารถมีรายได้จากการทำงาน เพิ่นก็สิเคลมหลวงกิน หลวงก็สิซ่อยในอีกสถานะหนึ่ง แต่สิได้น้อยได้หลาย ท่อเฮาเฮ็ดงานหรือบ่ อาจสิได้หลายกว่า หรืออาจสิได้น้อยกว่า ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพิ่น อาการป่วยที่เกิดขึ้นกับเพิ่นนะคะ ในชีวิตในต่างแดนสิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง กับ ค่ะพี่น้องคะ ในประเทศอังกฤษนี่ อีกข้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะลาป่วย คุณจะต้องโทรลาป่วยด้วยตัวของคุณเอง อยู่นี่ฝากลาป่วยให้กันบ่ได้เด้พี่น้องค่ะ เป็นหยังวะติ เพิ่นบ่รับฝากเด้พี่น้อง ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องเป็นคนโทรหาผู้จัดการหรือหัวหน้างานของเรา ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นอยากฟังเสียงเฮาพี่น้อง หรือเพิ่นสิโทรกลับ ถ้าเฮาฝากข้อความไว้นี่เพิ่นสิโทรกลับ เพิ่นต้องการได้ยินเสียงเฮา ถามเฮาว่ารู้สึกจั่งใด เป็นจั่งใดนะคะ ดังนั้นแล้วการที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ต้องเรียนรู้หลายๆ ด้านเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าอยู่นี่เฮาสิฝากลาป่วยให้กันได้นะคะ ฝากลาป่วยให้กันบ่ได้ ผู้ใดป่วยกับผู้นั้นล่ะโทร ต้องโทรคุยกับหัวหน้างานเอาเองนะคะ เพิ่นสิพิจารณาแนวใด เพิ่นก็สิฟังจากเสียงเฮา ฟังจากอาการเฮาอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> เล็กๆ น้อยๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ หยังกับเฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายลินก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องสู่หม่องสู่แจดูแลสุขภาพดีๆ เด้อค่ะเด้อ บ่สำบายก็ไปหาหมอให้ได้รับการรักษาให้ทัน อย่าทันได้ให้เจ้าของล้มหมอนนอนเสื่อเป็นโดนเนาะค่ะเนาะ จั่งกรณีของยายลินนี่ก็โชคดีที่เจ้านายซอยค่ะ ซอยทางนั้นซอยทางนี้ ยายลินก็เลยได้เข้ารับการรักษาได้ถูกต้อง ได้ถูกวิธี ก็ได้ทันเวลาแน่ ยายลินก็มีโอกาสได้ปรับตัวในการเจ็บไข้ได้ป่วยของเจ้าของแน่ ซึ่งก็เป็นการดีเนาะค่ะเนาะ มองบวกไว้ ชีวิตสิได้สดใส ถ้าเฮามองลบ อิหยังก็มีแต่แนวบ่ดีในชีวิต บ่ว่าสิดีหรือบ่ดีก็ให้กำลังใจเจ้าของ แล้วก็มีกำลังใจให้พี่ๆ เพื่อนๆ FC ลุงป้าสู่ผู้สู่คน ให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีเหื่อมีแฮงสู้ในมื้อต่อๆ ไป ในทุกๆ มื้อเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน ยาวเติบแล้วพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย